จะเกิดอะหยังขึ้นเมื่ออยู่ๆ มีจอมปลวกเกิดขึ้นในบริเวณลานจะคึ ซึ่งเป๋นสถานที่ประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของจาวบ้าน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาผ่อพิธีกรรมก๋านส่งผีและก๋านทำบุญใหญ่ของปี้น้องมูเซอ อำเภออมก๋อย จังหวัดเจียงใหม่นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าก๋านตี้มีจอมปลวกเกิดขึ้นตี้บริเวณตังในของลานจะคึนั้น ถือเป๋นเรื่องตี้ดี จาวบ้านในกลุ่มลานจะคึนั้นๆ จะมีโจคลาภ ปลูกกะหล่ำและพืชผลอะหยังก็จะงาม และจะได้ราคาตี้สูงตวยนะครับ ดังนั้นเปิ้นก็เลยต้องมีพิธีกรรมทำบุญส่งผีเพื่อเป๋นสิริมงคล โดยพิธีกรรมนี้จาวบ้านในกลุ่มลานจะคึเดียวกั๋นกู้คนจะต้องมาร่วมพิธีและลอดซุ้มประตู๋ผี ก๋านลอดซุ้มนี้จะลอดไปตังเดียวกั๋น และห้ามลอดปิ๊กคืนมาเด็ดขาด มันเหมือนกับว่าผีกับคนจะอยู่คนละฝั่งกั๋นแล้ว หลังจากตี้กู้คนลอดซุ้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็จะปิ๊กไปฮอมตังกั๋นซื้อหมู เพื่อใจ๊ประกอบพิธีกรรมตี้เปิ้นฮ้องว่าพิธีทำบุญใหญ่ โดยพิธีนี้เปิ้นจะบุบหมูตั๋วใหญ่ขนาด พอเปิ้นเผาเอาขนมันออกหมดแล้วก็จะเอามาล้างน้ำ จากนั้นก็จะเอามากกแบ่งเยียะกิ๋นครับ ก๋านเยียะกิ๋นนั้นก็จะมีตึงแก๋งและลาบ ป้อจายเขาก็จะลาบจิ๊นกกแก๋ง ส่วนแม่ญิงนั้นเปิ้นก็จะมีหน้าตี้ดังไฟหุงข้าวนะครับ หลังจากตี้เยียะกิ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เปิ้นก็จะเข้าสู่พิธีก๋านทำบุญ โดยจะมีตั๋วแทนกลุ่มไล่เก็บฝ้ายจากบ้านตี้มีก๋านต๋ามเตียนของกลุ่มลานจะคึนั้นๆ ซึ่งกลุ่มลานจะคึตี้ผมก่ำลังถ่ายอยู่นี้ก็จะมีบ้านตี้มีก๋านต๋ามเตียนหรือคุ้มผีอยู่ 15 หลังตวยกั๋นนะครับ หลังจากตี้เก็บฝ้ายครบหมดแล้ว เปิ้นก็จะเอาฝ้ายเข้าสู่พิธีกรรมตี้บ้านปู่จ๋ารย์ประจ๋ำกลุ่ม ก๋านทำบุญนั้นจะมีก๋านท่องคาถาเป๋นภาษามูเซอ จากนั้นเปิ้นก็จะเอาฝ้ายตะกี้มาแบ่งแล้วก็มัดคล้องคอคนเฒ่าคนแก่ตี้มาร่วมพิธีกรรมในนั้น เสร็จแล้วเปิ้นก็จะกิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าฮอยปริศนาตี้ผมเกยอู้ไปนั้นคือฮอยอะหยัง ผมอยากจะบอกว่าแต๊ๆ มันบ่ใจ้ฮอยปริศนาอะหยังเลยครับ แต่มันคือฮอยขอบกตี้เปิ้นขุดจอมปลวกออกจากลานจะคึนั่นเองครับ แม้ว่าก๋านตี้จอมปลวกขึ้นในลานจะคึจะเป๋นเรื่องตี้ดีต๋ามความเจื้อของปี้น้องมูเซอ แต่ท้ายที่สุดแล้วเปิ้นก็จ๋ำเป๋นต้องขุดออกไป เพื่อตี้พิธีกรรมอื่นๆ จะได้ดำเนินต่อไปได้ และพิธีกรรมนั้นก็คือก๋านเต้นจะคึในยามค่ำคืนนั่นเองครับ